วันนี้เราจะย้อนยุคไปเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วนะครับ ดูในนี่หม้อดินนะครับหม้อดินข้างในหม้อดินก็จะมี ข้าวเหนียว ข้าวสารเหนียวนะครับใส่เข้าไปกับน้ำ เนี่ย จะหุงข้าวเหนียวแบบ เมื่อ30 ปีที่แล้วนะครับไม่ต้องใช้หวดนึ่งเลยนะครับ ก็ไม่ต้องเช็ดน้ำนะครับมันก็จะได้ข้าวเหนียวแบบ น่ากินมากอร่อยเดี๋ยวลองดูนะครับว่า จะ ย้อนยุคได้ไหม <laughs> ทบทวนความหลังได้ไหม <laughs> เดี๋ยวในระหว่างที่เราหุงข้าวนะนี่ฝาหม้อตรงนี้ เราก็ย่างปลาไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ นี่ข้าวเหนียวสุกมากินกับ ปลาย่างนี่ รำลึกความหลังนะสมัยเป็นเด็ก อยู่ตามท้องไร่ท้องนาวันนี้จะลองดูมันจะได้กินไหม ระหว่างรอข้าวเหนียวนะครับเราก็ ปิ้งปลาไปด้วยนะครับ <laughs> ปิ้งปลาไปด้วย แล้วข้าวเหนียวก็จะ เป็นยังไงนะอร่อยอร่อยไหมนะครับ นี่ ปิ้งปลาสองตัวนะพอละสองตัวพอละ เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเราก็จะมีหม้อดินเนี่ยครับ ไปอยู่ตามท้องไร่ท้องนานะครับก็ ไปนอนนา <laughs> ก็จะมีหม้อดิน แล้วก็มีข้าวสารเหนียวอยู่ที่บ้านผมนะกินข้าวเหนียวกัน ก็จะใส่ไปในหม้อใส่น้ำเข้าไปแล้วก็อย่างเงี้ยครับหาปลามา ลองรอดูแล้วกันนะว่าจะได้กินไหมข้าววันนี้ <laughs> เดี๋ยวเช็คดูหน่อยนะครับว่าเป็นไงบ้างเอาเปิดดู น้ำเยอะไปนะนี่ต้องรินน้ำบอกสักนิดนึงนะครับนี่ ไม่รู้แหละเดี๋ยวลองดูแล้วกันไม่ได้ทำมาตั้งสามสิบเป็นไงบ้างข้าวสุกหรือยัง นี่ข้าวเหนียวแบบเติมน้ำเข้าไป ให้พอประมาณนะครับอีกสักหน่อยข้าวถ้าสุกแล้วเนี่ยเราจะเอาไฟออกนิดนึงนะครับ เพื่อจะค่อยๆให้มันร้อนไปเรื่อยๆหม้อดินนะ พอข้าวสุกแล้วก็จะ มันจะได้แบบข้าวจี่ข้างล่างด้วยนะ นี่ลองดูนะเมื่อ30 ปีที่แล้วเราทำมาแต่ตอนนี้เราก็ลืมวิชาแล้วนะ <laughs> เอาเดี๋ยวรอดูแล้วกัน รอดูแล้วกันว่าจะได้กินปลาเปล่าๆกับ <laughs> ก็ได้กินข้าวด้วยเปล่าเอาเนาะรอดูรอดู นี่เอามาดูใกล้ครับข้าวมันเริ่มสุกแล้วนี่โอเคแล้ว น่าจะใช้ได้นะ ตอนนี้ก็ทำไฟอ่อนๆแล้วกันเนาะต้องเอาถ่านออก ให้ไฟอ่อนๆมันจะได้ ข้าวได้สุก แบบไม่ไหม้อะเนาะหอมรอดูแล้วกัน จะได้กินกับปลาย่างอร่อยข้าวมันสุกแล้วนี่เราใช้ไฟ อ่อนๆนะครับ ใช้ไฟอ่อนชักฟืนออกเลย ชักฟืนออกหมดเลยนะครับ ในระหว่างนี้เราก็ปิ้งปลาให้มันน่ากิน แล้วก็รอข้าวนะครับ ไปดูข้าวเป็นยังไงบ้าง ไปดูเปิดดูที่ข้าว สุกหรือยัง นี่ข้าวเหนียวนะครับในข้าวเหนียวในหม้อดิน เราหุงจากข้าวสารเลยนะ ไม่ต้องแช่เลยข้าวเนี่ย จะได้กินกันไหม รอ ค่อยๆใจเย็นสุกแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูข้าวกันก่อนเป็นไงบ้างแมว วี มันร้อน เดี๋ยว ยกออกไปก่อน วางฝาไว้ก่อนนะครับ รอดูก่อนนิดนึง ข้าวสุกหรือยัง ข้าวสุกแล้วนี่โอ้โห อย่างนี้เราใส่น้ำเยอะไปหน่อย <laughs> ข้าวมันจะเละ ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราต้องเอาไฟอ่อนๆทิ้งสักระยะหนึ่งเนาะ ไม่เป็นไร โอเครอแป๊บนึง อาการอย่างนี้ก็เราใส่น้ำ เยอะไปนิดนึงนะครับ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้าว่ากันใหม่เนาะ รอบนี้ก็ทนกินข้าวแฉะไปก่อนข้าวเหนียวได้ข้าวเหนียวจริงๆนะ <laughs> เนื่องจากว่าใส่น้ำเยอะเกินไปเดี๋ยวรอบหน้าจะทำให้ดูใหม่นะครับวันนี้ก็เอาเพียงเท่านี้กินข้าวเหนียว หุงข้าวเหนียวหม้อดินเหนียวจริงๆนะครับ จบเพียงเท่านี้รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่นะ